สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สี่ นะครับ วันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม คลิปนี้แอดมินขอเข้าตารางการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League E-League Cup Champion Championship นะครับ Champions League ถ้วยใหญ่ของเอเชียนะครับผม ถ้วยใหญ่สโมสรของเอเชียฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า ซึ่งจะเป็นนัดที่ สี่ จาก แปด นัดนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันว่า โปรแกรมจะเป็นเช่นไรแล้วก็ตารางคะแนนนะครับ ทั้งหมดจะอยู่ในในในคลิปนี้เลยครับผม กลุ่ม A นะครับ กลุ่ม A ก็กวางโจวนะครับนำเป็นที่ หนึ่ง แข่ง สาม ชนะ สาม มีอยู่ เก้า แต้มนะครับ ตามด้วยวิลเซลโคเบะจากญี่ปุ่นนะครับ แข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง มีอยู่ เจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะทีมยักษ์ใหญ่จาก สโมสรประเทศไทยแล้วนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ หนึ่งครับมีอยู่ เจ็ด แต้มนะครับ อันดับที่ สี่ เชียงไฮ้เซินหัวนะครับ แข่ง สาม ชนะ สอง แพ้ หนึ่งครับมีอยู่ หก แต้ม ตามด้วยยะโฮนะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่ แต้ม แล้วก็ซันตงไทซานนะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่ แต้มเช่นกันกับโยโกฮาม่าแมรินอสนะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่ แต้ม เชียงไฮ้พอร์ตนะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ สี่ แต้มนะโปฮังสตีลเลอร์นะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มีอยู่ สาม แต้ม คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มีอยู่ สาม แต้ม เซนตันโคลส แล้วก็ฮุนไดนะครับ อุนซานฮุนไดอ่ะศูนย์แต้มนะครับ แข่ง สาม แพ้รวดเลยครับ ก็จะคัดเอา หนึ่งถึงแปด นะครับ เข้ารอบ สิบหก ทีม ไปเล่นน็อกเอาท์กัน จึงไปเจอกับกลุ่ม B นะครับ สโมสรจากกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B อันอิรานนะครับ แข่ง สาม ชนะ สาม มีอยู่ เก้า แต้มแล้วนำเป็นจ่าฝูงอยู่ อันดับที่ สอง ก็คือ เอ่อ อันอาลีอัสซาอูดีนะครับ เก้า แต้มเช่นกันนะครับ แข่ง สาม ชนะ สาม นะครับ อันดับที่ สาม อันซาร์นะครับ แข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง มีอยู่ เจ็ด แต้ม แล้วก็อันนัสเซอร์ อันดับที่ สี่ แข่ง สาม ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และมีอยู่ เจ็ด แต้ม อันวัสนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ แข่ง สาม ชนะ สอง เสมอไม่มี แล้วก็แพ้ หนึ่ง มีอยู่ หก แต้ม อ่า แล้วก็เอสเต็กฮารันนะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มีอยู่ สาม แต้ม อันกาลาฟานะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มีอยู่ สาม แต้ม แล้วก็ปักตะกอนะครับ แข่ง สาม ชนะ สอง เอ้ย ขออภัยนะครับ แข่ง สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ มีอยู่ สอง แต้ม อันดับที่ เก้า อันซอต้านะครับ แข่ง สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง และมีอยู่ สอง แต้ม ตามด้วยเปอร์เชโปลิสนะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มีอยู่ หนึ่ง แต้ม อันไอนะครับ แข่ง สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มีอยู่ หนึ่ง แต้ม อาริยานะครับ ยังไม่มีแต้มนะครับ ศูนย์ แต้มอยู่นะครับ อ่า ทั้งสอง ทั้งสองสายเอา หนึ่งถึงแปด นะครับ เข้า เข้าไป รอบน็อกเอาท์สิบหก ทีมสุดท้ายกันนะครับเรามาดูนะครับวันที่ สี่ ห้า หก ใครเจอใครบ้างครับเริ่มจากกลุ่ม A ก่อนเลยครับเซนทรัลโคลสครับต้อนรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับ ตรงกับวันอังคารที่ห้าพฤศจิกายนนะครับเวลา สิบห้านาฬิกาตามในเวลาประเทศไทยคู่ที่สองวิเซลโกเบะนะครับต้อนรับการมาเยือนของกวางโจวนะครับวันอังคารที่ห้าพฤศจิกายน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับคู่ที่สามพบกับเชียงไฮ้พอร์ตนะครับวันอังคารที่ห้าเช่นกันนะครับตรงกับเวลาในประเทศไทยคือ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ยะโฮนะครับต้อนรับการมาเยือนของอุลซานฮุนไดนะครับวันที่ห้าเช่นกันนะครับ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ คู่ต่อไปโปฮังสตีลเลอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของไทซานนะครับซานตงไทซานตรงกับวันที่หกพฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ คู่สุดท้ายของกลุ่ม A นะครับโยโกฮาม่ามารินอสต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันพุธที่หกพฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ มาดูกลุ่ม B นะครับ อันวัสนะครับต้อนรับการมาเยือนของอันซาร์นะครับ ตรงกับวันจันทร์เลยครับวันนี้เลยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ อันอันอาลีนะครับอัสซัสอูดีนะครับต้อนรับการมาเยือนของอันซอต้านะครับห้าทุ่มของวันจันทร์เช่นกันนะครับของคืนนี้นะครับ เปสเปอร์เชโปลิสนะครับต้อนรับการมาเยือนของอันกาลาฟานะครับวันจันทร์ที่สี่เช่นกันนะครับคืนนี้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วข้ามไปวันอังคารตีหนึ่งนะครับ อันฮิลานนะต้อนรับการมาเยือนของเอสเตคารันนะครับ เอ่อเวลาตีหนึ่งนะครับมันเอ่อตรงกับวันอังคารแล้วขึ้นต่อวันอังคารแล้วปักตะกอนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาเลยานนะครับวันที่ห้าเช่นกันนะครับตรงกับเวลาปกตินะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็อานาลิยัสต้อนรับการมาเยือนของอันไอนะครับ วันที่หก พฤศจิกายนเวลาตีหนึ่งนะลองดูนะครับว่าใครจะได้เข้ารอบอ่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วเป็นนัดที่สี่ถือว่าเป็นครึ่งทางแล้วนะครับผมติดตามรับชมรับเชียร์ตามวันเวลานี้ ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับสวัสดีครับ